สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้กันหน่วยการเรียนรู้เรื่อง ดินค่ะ ดินเกิดจากอะไร และมีประโยชน์อย่างไรบ้าง เราไปท่องคำคล้องจอง ไปกันเลยค่ะ คำคล้องจองเรื่องดินนะคะ เจ้าดินเอ๋ย เจ้าดินสีน้ำตาล แลดูไม่งาม แต่ค่ามากมี ใช้ทำเครื่องปั้น ปลูกป่าเขียวขจี ดินจ๋าเจ้านี้ มีคุณอนันต์ คนที่พูดตามยอดเยี่ยมกดไลค์ให้เลยนะคะเด็กๆ การเกิดดินเกิดขึ้นได้อย่างไร การเกิดดินเกิดจากการสลายตัวของซากพืช พืชก็คือต้นไม้นะลูก ซากพืช ซากสัตว์ และเมื่อซากพืชซากสัตว์ย่อยสลายนะคะ ไปผสมกับหินทราย และสารอินทรีย์อื่นๆ จึงผสมกันเกิดเป็นดินขึ้นมานั่นเองค่ะเด็กๆ ประเภทของดินนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูอุ้ยนะคะ ดินร่วน ดินร่วน ดินร่วนนะคะ มีลักษณะเนื้อดินเป็นสีดำค่ะ และดินนะคะก็มีความอุดมสมบูรณ์ มีลักษณะร่วนซุย เหมาะสำหรับการเพาะปลูกพืชค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักหรือต้นไม้ ก็ใช้ดินร่วนนี่แหละค่ะ ในการปลูกค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ ตามที่คุณครูบอกเลย พี่ๆเขากำลังทำอะไรนะ ปลูกอะไรคะ ปลูก ผักโดยใช้ดิน ร่วนเก่งมากๆค่ะ ดินประเภทต่อมานะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูอุ้ยนะคะ ดินเหนียว ดินเหนียว ดินเหนียวนะคะ มีลักษณะเนื้อดินที่ละเอียดและนุ่ม จับตัวกันอย่างแน่นหนานะคะ และมีช่องว่างน้อยนะคะ ไม่ยอมให้น้ำซึมผ่านได้ง่ายค่ะ ประโยชน์ของดินเหนียวก็มีเช่นเดียวกับดินร่วนนะคะ เด็กๆไปดูกันเลยค่ะว่าดินดินเหนียวนั้นใช้ทำอะไร ดินเหนียวนะคะ เขานิยมนำมาทำเครื่องปั้นดินเผาค่ะ แล้วก็ปลูกข้าวนั่นเอง ประเภทของดินต่อมานะคะ เรียกว่าดินร่วนปนทรายไหนเด็กพูดสิคะ ดินร่วนปนทราย ดินร่วนปนทราย ดินร่วนปนทรายนะคะ มีลักษณะที่หยาบค่ะ ไม่เหมาะกับการเพาะปลูกเลยนะคะ อาจจะนำมาผสมกับกรวดหินนะคะ ในการถมที่นะคะ แต่ไม่เหมาะสำหรับการเพาะปลูกค่ะเด็กๆ ประโยชน์ของดินนะคะ เรามาทบทวนกันค่ะเด็กๆ ประโยชน์ของดินใช้ทำอะไรคะ คนเก่งช่วยคุณครูอุ้ยตอบหน่อย หนึ่ง สอง สาม ประโยชน์ของดินคือ ปลูกต้นไม้ ปลูกผัก เก่งมากๆค่ะ โอ้ ประโยชน์ของดินต่อมานะคะ เด็กๆรู้ไหม ว่าดินยังเป็นที่อยู่อาศัยของแมลงสัตว์ตัวเล็กตัวน้อย เช่น มด ไส้เดือน กิ้งกือ ตะขาบ นะคะ สัตว์พวกนี้ก็อาศัยอยู่ใต้ดินค่ะเด็กๆ ประโยชน์ของดินจากรูปภาพเด็กๆตอบคุณครูพร้อมกันเลย ไว้ใช้ทำเครื่องปั้นดินเผา เก่งมากๆเลยค่ะ คนที่จำได้และตอบได้ยอดเยี่ยมกดไลค์ให้เลยค่ะ คนเก่งช่วยตอบ คนเก่งช่วยคุณครูอุ้ยตอบได้ไหมคะ ว่าข้อใดคือประโยชน์ของดิน ข้อที่หนึ่ง ใช้ทำอาหาร อ้ำอ้ำ ใช่หรือเปล่าคะ ข้อที่สอง ใช้เพาะปลูก ตอบพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบข้อที่สอง เก่งมากๆค่ะ ดินใช้สำหรับการเพาะปลูกนั่นเองค่ะเด็กๆ มาถึงงานของคนเก่งของคุณครูอุ้ยนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนวาดภาพสัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้ดิน จากนั้นระบายสีภาพและตกแต่งภาพให้สวยงาม คุณครูอุ้ยเชื่อว่าเด็กๆทำได้อย่างแน่นอน ใช่ไหมคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ผู้ปกครองและนักเรียนสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook โรงเรียนวัดปฐมบุตรอิศราราม ช่อง YouTube คุณครูอิศรานี ไลน์กลุ่มผู้ปกครองอนุบาล สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย